สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นงานออเดอร์ลูกค้าอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาให้ดูก่อนนี่ แบรนด์ทั้งนั้นนะลูกค้าเป็นรวมแบรนด์ยุโรปนะ Levi's Wrangler มีหมดนะพี่ Rooster Lee ก็มีนะคะ เป็นงานแก้ทรงออเดอร์ของลูกค้านะคะทำจีบด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะคะ ขออนุญาตลูกค้าด้วยนะคะที่สั่งมา นี่ค่ะ เป็นงานทำจีบด้านหน้างานสวยนะ ลูกค้าเน้นขอสียีนอย่างเดียวนะคะ เราก็ทำสียีนมาให้อย่างเดียวนะคะ เรื่อยๆเลยค่ะ งานสวยนะพี่ นี่ทำจีบด้านหน้า ลูกค้าระบุไซส์นะคะ ระบุไซส์มาให้เราก็ ทำไซส์ให้แล้วก็ยิงป้ายให้ทุกตัวนะคะ งานสวยนะคะ ขั้นต่ำ25 ตัวขึ้นไปนะคะ พี่ใครสนใจเนี่ยทักเพจทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สั่งออเดอร์เข้ามาได้รัวๆเลยนะคะพี่ งานสวยค่ะ สียีนล้วนๆเลยแล้วนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากได้สีดำล้วนหรือว่าคละสีก็ระบุมาได้นะคะ งานสวยค่ะทำจีบด้านหน้านะคะ เป็นทรงบอยจีบหน้านะคะ ค่ะเราก็ให้ดูกันคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวขอตัวแพ็คของให้ลูกค้าก่อนนะคะ ใครสนใจทักเพจทักไลน์มาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ